มาจ้า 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 กินข้าวร่วมกันจ้า กินข้าวร่วมกันจ้า เตรียมตัวเตรียมพร้อมจ้า เตรียมสำรับ อาหาร แกงส้มจ้า ชา ความพร้อม เตรียมตัวเตรียมใจ เตรียมกาย เตรียมจิต จะเข้าพรรษาแล้ว ความพร้อม เตรียมอาหารถวายครูบา พื้นฐานที่ถูกฝึกมา น้ำล้างมือ บางรูป บางรูปจะใช้มือ น้ำปลา เพื่อสุขภาพ มะนาว นี่คือแก่น แกนมะนาว แก่นข้างใน ตัวนี้จะเป็นตัวเข้ายา ถ้าเป็นคนรุ่นเก่าที่เคยกินยา ยาลูกกลอน เขาจะใช้ตัวนี้ด้วยนะ มันจะขมๆนิดนิดหนึ่ง เวลาบีบมะนาวผ่านนี่คือเป็นยาแก้ไอ คือเข้ายาเม็ดลูกกลอน ทำไมถึงรู้ ประสบการณ์ เคยได้ช่วยครู หมอยาโบราณเข้ายานะ มีตัวนี้สำคัญ ทุกอย่างที่พูดประสบการณ์ผ่านมาแล้วทั้งนั้น แกงส้มจ้ะ แกงส้มบ้านๆ แกงส้มชะอม แกงส้มมะละกอ จ้า อืม เตรียมความพร้อมกันนะคะ